มันมีควันเฮ้ย เฮ้ย มันมีควันอยู่ดีมันก็มีควันพุ่งออกมาเพื่อนๆตกใจเลย หิว หอมมากอยากกินแล้ว กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง About2Ball นะครับและอยู่กับผมบอลนะครับ ช่วงนี้นะครับผมรู้สึกว่าอยากกินชาบูหม่าล่าเหลือเกินแต่ว่าออกไปข้างนอกก็ไม่ได้นะครับร้านก็ปิดเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับเขายังไม่เปิดร้านขายให้นะครับผมก็เลยแบบว่า เข้าไปหาในพวกแบบว่าแอป Lazada Shopee พวกนี้นะครับแล้วก็ไปได้หม้อนี้มาเลยครับ หม้อนี้เลยครับหม้อนี้คือหม้อชาบูหม่าล่าเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรอะ หม่าล่าชาบูหม้อไฟ อะไรสักอย่างนี่แหละความพิเศษของเขาคือต้มโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟไม่ใช้น้ำร้อนไม่ใช้อะไรเลยเพียงแค่เราแค่เติมน้ำลงไปในหม้อแค่นั้นมันก็จะร้อนให้โดยอัตโนมัติ เพราะผมก็ไปเห็นหลายๆคนเขารีวิวกินแล้วแบบ เห็นแล้วก็อยากกินอ่ะ เราเห็นแล้วเราก็อยากกินบ้างนะ แล้วช่วงนี้แบบว่าพวกชาบูปิ้งย่างอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้กินเลย นานแล้วแล้วแบบว่า พอเปิดไปดึกๆอ่ะหิวเพื่อนๆเป็นไหมแบบว่ากลางคืนดึกๆเนี่ยเข้า YouTube เข้า Facebook เนี่ยแล้วก็ชอบมีคนแบบว่าเอารูปอาหารของกินมาลงเนี่ย แล้วแบบเราเห็นเราก็อยากกินเนาะเนี่ยผมวันนั้นผมเปิดไปผมเจอ มีคนแบบว่ากินผมก็เลยแบบ อยากกินมั่งนี่ที่ผมเห็นมันมีหลายรสชาตินะมันจะมีพวกหมูมีเนื้อมีไก่ มีอะไรรสผักมีทั้งแบบว่าเข้มข้นกับธรรมดาเนาะแต่ผมเนี่ยสั่งแบบธรรมดามาเนาะไม่ได้เอาแบบเข้มข้นเอาเพราะผมมันเป็นคนไม่กินเผ็ด เพราะผมกลัวแบบว่าถ้าสั่งมาเผ็ดเกินไปแล้วเดี๋ยวจะกินไม่ได้นะครับ อันนี้ ไอ้ที่ผมสั่งมานี้มันจะเป็น หม่าล่ารสเนื้อแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันเลยนะครับ ก่อนเราจะไปกินนะครับอย่าลืมเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนะครับผม ไปกันเลย วิธีการทำของเขาก็อยู่ตรงนี้หน้านี้เลยอยู่ใต้ฝาก็เป็นภาษาจีนของเขาอะนะเพื่อนๆก็ดูรูปเอาเองแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นพ็อปของเขาแหละมา หม้อใหญ่เท่าหน้าเลยเพื่อนๆ ในนี้จะมีถ้วยอีกอันหนึ่งนะ ทำไมให้มาเยอะจังวะ อันนี้เครื่องปรุงของเขาก็จะมีเนี่ย4ถุง ให้เอาเนี่ย4อันนั้นเทใส่ลงไปในหม้อ จากนั้นก็เติมน้ำให้ถึงขีดนะครับ แล้วถุงนี้นะครับก็จะเป็นถุงทำความร้อนของเขา เขาบอกว่าให้เอาถุงเนี่ยใส่ลงไปในนี้ แล้วก็เติมน้ำไปให้ถึงขีดที่เขากำหนดไว้นะครับอันแรกเราใส่นี่ก่อน เตรียมของกินก่อน เส้น อันนี้จะ อ๋อ อันนี้เป็นเส้น แล้วถุงนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องปรุง อารมณ์เหมือนของแห้งเลยเพื่อนๆ อ๋อ อันนี้คือพริกหม่าล่าของเขา นั่นเองนะครับ มองไปมองมาเหมือนแบบว่าไอ้อะไรอะ มะขามเปียก <laughs> ส้มปากขยาก อยากข้าว เนาะ แล้วนี่คือ อ๋อ นี่คือพริกแห้ง อันนี้คือหน้าตาที่เราเทออกมานะครับ นี่นะ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้ถึงขอบเลยนะครับ วันนี้อารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นซังกุงอะ มันเป็นแบบ <laughs> มีมงมีหมวกมีพ็อป <laughs> เขาเรียกว่าเหมือนแดจังกึมเลยวันเนี้ย <laughs> แล้วก็อันนี้ หม้ออันนี้นะครับ เขาบอกให้เราฉีก ก็เติมน้ำ อันนี้นะครับ ฉีกใส่เข้าไปแล้วก็เติมน้ำให้ถึง ขีดขอบข้างในนะ มันจะมีขีดบอกอยู่นะ ข้างใน แล้วมันจะร้อนให้ไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีควัน เฮ้ย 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 มันมีควันอยู่ดีมันก็มีควันพุ่งออกมาเพื่อนๆ เดี๋ยว แล้วก็ <laughs> ตกใจเลย อ๋อ เขาบอกว่าให้เราปิดประมาณ 15 นาที โอ้ เมื่อกี้แบบว่าควันขึ้นรุนแรงมากอะ เอาน้ำใส่ไปไม่ถึง 10 วิแล้วแบบว่าควันพุ่งออกมา แล้วตอนเนี้ยหม้อเนี้ยร้อน ข้างๆเนี้ยร้อนมากเพื่อนๆ นะ ตอนนี้มีควันพุ่งออกมาด้วยนะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งดี เพื่อแบบว่าใครไปเที่ยวแบบแคมปิ้งไปนั่นไปนี่แล้วแบบว่าไม่มีหม้อไฟไม่มีไฟ ลองพกอันนี้ติดตัวไปน่าจะโอเค work นะครับ
Okay.
เมื่อกี้เหวอเลยอะควันแบบพุ่งขึ้นมาแบบ แล้วมีเสียงพุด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 ด้วย เนี่ยตอนนี้มันมีเสียงแบบ เสียงเหมือนน้ำเดือดอยู่ข้างในนะครับ นะ ได้ยินไหม ตอนนี้เราก็รอไป15นาทีนะครับ หิว <laughs> หิวแล้วอยากกินแล้วหอม หอมมากอยากกินแล้ว โอ้ยร้อนร้อนร้อน และตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับ15นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ และตอนนี้นะครับหม้อของเรานะครับก็ไม่มีเสียงน้ำเดือดแล้วนะครับแต่ว่าหม้อเนี่ยยังร้อนมากๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม และนี่คือหน้าตาชาบูหม่าล่าของเรานะครับ แล้วก็เขาก็จะมีช้อนส้อมช้อนตะเกียบแล้วก็กระดาษทิชชู่มาให้นะครับ และเพื่ออรรถรสในการกินนะครับเราก็นำกระดาษทิชชู่ที่เขาให้มานะครับมาทำเป็นผ้ากันเปื้อนนะครับ เพื่อให้สมกับตำแหน่งซังกุงสูงสุดของเราในวันนี้นะครับผม ในนี้ก็จะมีแบบเต้าหู้มีเห็ด แล้วก็จะมี เนื้อเหรอ แล้วก็ผักอีกเล็กน้อยเดี๋ยวเรามาชิมน้ำมันก่อนเลยว่ารสชาติน้ำมันเป็นยังไงนะครับ ร้อน ร้อน ถามว่าน้ำเป็นยังไงร้อน <coughs> มันจะมีกลิ่นของเครื่องเทศอะ เครื่องเทศร้อนๆแล้วก็กลิ่นหม่าล่าครับ อันนี้คือวุ้นเส้นของเขาที่ให้มานะ และนี่คือเต้าหู้นะครับนี่ เต้าหู้ก็เฉยๆนะ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ เห็ดหอมใช่ไหม เห็ดหอมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ร้อน ตอนนี้รู้สึกว่าลิ้นอะชาๆ <laughs> แล้วผมเห็นเหมือนมี เนื้อป่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้อของเขานะครับ นี่นะ เนื้อ ของเขาก็เป็นแผ่นๆอย่างนี้นะ เนื้อก็ไม่แย่นะครับ ก็แบบ เป็นรสของเนื้อจริงๆเลยล่ะ เดี๋ยวเรามากินกันก่อนเลยดีกว่า ปากชาหมดแล้ว รู้สึก กลิ่นเครื่องเทศของเขาก็จะแบบว่ามีกลิ่นแรงนิดนึงนะครับ นี่ขนาดสั่งมาแบบว่าปกตินะ แบบ ไม่เอาแบบเข้มข้น ไม่เอาแบบเผ็ดมากนะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ความเผ็ดมันนะ <laughs> นี่อะไรอ่ะ เขามีมันมาให้ด้วยเพื่อน มัน ไปไหนแล้วไม่รู้ กินไปแล้วเมื่อกี้ที่กินเป็นมัน เผ็ดเผ็ด ตอนเด็กเวลาคีบใช้ตะเกียบคีบไม่ได้ก็จะแบบว่าเนี่ย เอาจิ้มลงไปแล้วก็พัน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  ให้มันติดตะเกียบขึ้นมา โอ้ยพริก ลงไปลงไปลงไป นี่มีเห็ด เพิ่งเจอ เห็ดหูหนู <laughs> มีเห็ดหูหนูมาให้ด้วย แล้วก็จะมีนี่ เศษผัก ไซหากินแต่แบบว่าที่เป็นเศษๆที่เป็นเนื้อนะเพราะน้ำมันเผ็ด ไซหากินอยู่อะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ค้นหา เออนั่นแหละ ตอนนี้รู้สึกแบบว่า ทั้งปากทั้งลิ้นชาหมดแล้ว อารมณ์เหมือนโดนยาชาเลย อารมณ์เหมือนโดนหมอฉีดยาชาที่ปากอะเวลาถอนฟันอะ ถ้าถามว่ามันอร่อยไหมผมก็บอกว่า ผมว่ามันเฉยๆอะ เพราะผมไม่กินเผ็ดด้วยมั้ง <laughs> แต่สลิดสั่งมาอีแน่ บอกเข้าใจ อารมณ์แบบ อยากกินหม่าล่า เลยไปสั่งมาพอ ถามว่าล้ำก็มันก็แบบได้ล้ำขนาดนั้นอ่ะแบบได้แบบว้าวอ่ะ แบบว่าเครื่องเทศพริกแกงของมันอ่ะ มันฉุนมากเหมือนกันนะ แต่ เนื้อมันอ่ะโอเคอยู่เนื้อพวกเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรเครื่องในไม่ใช่ เครื่องที่มันให้มาโอเควุ้นเส้นที่มันให้มาโอเคนะครับเหนียวนุ่มดีแหละ แต่น้ำมันเผ็ดตอนเนี้ยปากผมชาแบบ ทั้งปากทั้งลิ้นอะในปากคือแบบชาไม่ กินมาไว้แล้วเนี่ยกินมาเสี่ยงแล้วเนี่ย เสียดายก็เสียดายถามว่าเสียดายไหมก็เสียดาย แต่กินไม่ไหว แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าชอบความเผ็ดของหม่าล่าก็น่าจะโอเคน่าจะแบบว่าชอบ แล้วตอนนี้ผมก็กินแบบว่า ไซส์ครัวเครื่องในมันกินไปหมดแล้วนะ <laughs> เหลือแต่แบบน้ำกับ พวกเห็ด พวกผักนิดๆหน่อยๆ วันนี้เราก็มากินให้ดูเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับและสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย